บทแรกๆที่หนึ่งถึงที่ห้าอยากจะให้ผมเน้นในความเป็นประเพณีคือรูปแบบที่เป็นลักษณะไทย แต่ว่าทำอย่างไรเราถึงจะเอาลักษณะไทยประเพณีมาสร้างสรรค์ให้เป็นลักษณะใหม่ขึ้นมา ให้สมกับพระราชประสงค์ที่ทรงตรัสว่า เรื่องพระมหาชนกเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแต่ในอดีต การเวลาของพระมหาชนกอาจจะยืนยาวเป็นหมื่นๆปีซึ่งครอบคลุมมาถึงปัจจุบันก็ได้
ครรลองของเรื่องราว พฤติกรรมของผู้คนที่ปรากฏในพระมหาชนก เมื่อพิจารณาโดยลึกซึ้งแล้ว ยังคงพบเห็นได้ในยุคสมัยปัจจุบัน และหากไม่มีการแก้ไข แม้ในอนาคตก็ยังคงเป็นอยู่ต่อไป
สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่สงครามที่ เกิดขึ้นแต่ การรบพุ่งโดยใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ปัจจุบันสงครามนั้นขยายไปจนกระทั่งที่เราเรียกว่าสงครามอินเทอร์เน็ตหรือการใช้เทคโนโลยีการใช้สื่อสารสมัยใหม่เข้ามาทำสงครามกัน ตรงนี้ก็ได้มีโอกาสได้ถวายแนวความคิด
แรกสุดผมสเก็ตว่าอยู่ริมฝั่งเห็นอยู่ไกลลิบๆนะฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีกระแสรับสั่งว่า เมืองนี้อยู่ห่างจากทะเลเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันโยชน์นะฮะ ก็เลย ให้เขียนว่าเป็น เป็นความฝันเป็นเป็นเมืองที่อยู่ในความฝันแล้วผมก็เมืองนี้จะเอายังไงดีมหาวิทยาลัยศิลปากรผมเขียนอยู่ตอนนั้นมันอยู่ใกล้วังติดวังนะ ก็เลยเอารูปวังหลวงเนี่ยมาเป็นมาเป็นเมืองมิถิลานครซึ่งก็ตรงพระประสงค์ของท่าน
และอย่างดวงดาวดวงไฟอะไรต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันเหมือนกับเราจุดพลุ อย่างมีงานอย่างมีเทศกาลอย่างมีฉลองมีสมโภชอะไรก็ตามในกรุงรัตนโกสินทร์ของเราในกรุงเทพของเราเนี่ยจะมีอย่างนี้แม้ทั้งเครื่องดนตรีที่วงมโหรีอะไรก็ตามที่อยู่มุมซ้ายด้านบนนะฮะ เราจะเห็นว่า ครับเราจะเห็นว่า ก็มีทั้งแต่ละภาคเข้าไปผสมผสาน ไม่ใช่เฉพาะ วงมโหรีที่อยู่ใน แถบภาคกลางเพียงเดียวภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้อะไรต่างๆเข้าไปผสมผสานด้วยกัน
คือคนเราถ้าไม่มีคุณธรรมไม่มีธรรมะประจำใจเนี่ย มันก็เหมือน ปูหอยปูปลากุ้งหอยปูปลาเนี่ยไม่ไม่แตกต่างกันว่าเกิดมาก็แค่กินนอนสืบพันธุ์แล้วก็ตายไปเผลอๆยังเที่ยวสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีก ที่ดอกบัวหมายความถึงว่าบุคคลที่ ศึกษามีคุณธรรมประจำใจศึกษาธรรมะ ก็เหมือนกับว่าเขาได้แยกแยกตัวออกจากกลุ่ม กลุ่ม สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ได้มา โปรดแล้วก็ ให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถที่จะ แยกแยะความดีความชั่วได้
ธรรมแห่งความเพียรก่อให้เกิดพระราชนิพนธ์พระมหาชนก ด้วยสติและปัญญาจึงทรงหาหนทางแก้ปัญหาโดยอาศัยเค้าโครงจากพระชาดก ดังนี้ด้วยอานุภาพแห่งความเพียรด้วยพลังแห่งสติและด้วยหนทางแห่งปัญญาเท่านั้นประวัติศาสตร์จึงจะไม่ย้อนรอยเดิม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่ตัวเองทำสเก็ตเข้าไปเนี่ยมันเหมาะสมมันงดงามแค่ไหนเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะ รู้ว่ามันดูแล้วขัดขัดเขินเขินยังไงไม่รู้ แต่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าการเก็บผลมะม่วงแบบนี้เนี่ยมันไม่ไม่ใช่ลักษณะของคนอินเดีย แล้วก็ ทรงทำท่าประกอบด้วย ทำท่าทางขยับขากางเกงแล้วแบบ บีบเงยนิดหนึ่งนะฮะทำเป็น action นิดหนึ่งแล้วก็บีบบีบผลมะม่วง เพราะว่าคนอินเดียเนี่ยจะ กินจะทานผลมะม่วงแบบนี้ และอยู่ในท่าทางที่งดงามด้วย เป็นดราม่านิดๆ <laughs> ในเรื่องของเป็นดราม่านิดๆผมก็เลยได้ตรงนั้นเลย
ต้นมะม่วงอันปรากฏในพระชาดกพระมหาชนกเป็นปริศนาธรรมอันตีความได้หลายในประกอบด้วยต้นมะม่วงหนึ่งมีผลอันโอชะกับอีกหนึ่งซึ่งไร้ผลยังแต่ใบเคี้ยวสดเต็มต้น
วางรูปให้มันคู่กันเพราะว่าถึงตอนนี้เป็นตอนที่ กำลังจะบอกคน ว่านี่แหละคือคือสิ่งที่ เอ่อเราต้องมาเปรียบเทียบกันแล้วแหละระหว่างสิ่งที่มันมีคุณค่ากับสิ่งที่มันไม่มีคุณค่า ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
มะม่วงซึ่งออกผลอันโอชะภายหลังพระราชาคือพระมหาชนกเสวยบรรดามหาชนต่างก็ยื้อแย่งหวังจะเชยชิมบ้าง แต่ทว่ากระทำด้วยความละโมบและเคล้าต่อผลอันจะบังเกิดจึงฉกฉวยกอบโกยจนมะม่วงนั้นแทบสิ้นไป
มะม่วงมันให้ผล ให้ประโยชน์ ให้ผลไม้ให้กินแล้วมันก็น่าจะมีบุญคุณต่อ ต่อต่อคนที่ได้กินผลมะม่วงมาแล้วทำไมต้องทำลายเมื่อทำลายแล้วเนี่ย แทนที่จะได้กินต่อไปมันก็ไม่ได้กิน มันหมดไปแล้ว
ซึ่งผมคิดว่ามันก็คงเหมือนอย่างสภาวะปัจจุบันนี้ที่เรามีความล่มทาง เศรษฐกิจนะครับซึ่งมีมีผลมากพระองค์ท่านก็ให้รู้ว่าการที่เราจะบริโภคนั้นควรจะบริโภคอย่างเพียงพอและบริโภคอย่างยั่งยืนเพื่อที่จะหลังจากที่เราเก็บแล้วเนี่ยต้นมะม่วงก็ยังอยู่และยังสามารถที่จะให้เป็นผลผลต่อคนอื่นๆต่อไป
มะม่วงในบทพระราชนิพนธ์หากจะเปรียบกับแผ่นดินไทยก็คงเป็นเช่นกัน โดยผู้คนสนใจแสวงประโยชน์ใส่ตนจนละเลยการรักษาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินโดยรู้เท่าไม่ถึงการว่า นั่นคือการทำลายตนเอง ด้วยแม้นแผ่นดินสิ้นประโยชน์ให้แสวงหาคนไทยจะอยู่ได้อย่างไร
เหมือนอย่างบทพระราชนิพนธ์สุดท้ายที่ผมพูดถึงว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนตามกระแสพระราชดำริคืออะไร การพัฒนายั่งยืนคือการพัฒนาที่ สร้างความพอดีระหว่างอนุรักษ์กับพัฒนา
ด้วยความเพียรอันตั้งมั่นบนสติและปัญญา พระมหาชนกจึงไม่ได้เพียงคิดท้อแท้ปลงสังเวชต่อความละโมบและความเขลาของผู้คน กลับยังคงพระราชทานการแก้ปัญหาด้วยสติในการฟื้นฟูต้นมะม่วงไว้ถึงเก้าวิธี ซึ่งหากจะพิจารณาโดยลึกซึ้งก็จะพบความหมายของความสมดุลระหว่างอนุรักษ์และพัฒนาได้อย่างชัดเจน
ที่นี่ น้ำจะท่วม แน่นอน
เท่าที่ได้ได้สัมผัสตรงนี้เนี่ยนะคิดว่าเรื่องของความเพียรในการที่จะสร้างสิ่งที่ที่ดีที่มีคุณค่าเนี่ยผมว่าในตรงนี้สำคัญให้ความประณีตละเอียดอ่อนในความรู้การให้ความรู้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านทรง พิจารณาแล้วอย่างรอบคอบ คือพูดกันง่ายๆก็คือไม่ไม่ปล่อยให้สิ่งที่เป็น ที่เป็นของเสียหรือเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นพิษเป็นภัยออกไปได้
กว่าจะเป็นพระราชนิพนธ์พระมหาชนกนั้น ลำดับของการสร้างงานต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดประณีตแม้แต่การพิสูจน์อักษรก็เป็นงานที่ผ่านสายพระเนตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การได้เข้าเฝ้า ครั้งแรกที่ทรงวิจารณ์ก็เป็นความประทับใจอย่างมาก นะเพราะว่าทรงใช้เวลาถึงสามชั่วโมงกว่าที่ที่วิจารณ์งานของทุกคน แล้วก็ทุกทุกแผ่น ที่ที่เราสเก็ตขึ้นไปถวายให้ทอดพระเนตรเนี่ย ก็นำยกขึ้นมาแล้วก็วิจารณ์แต่ละรูปแต่ละรูปซึ่งเป็นเรื่องที่พิเศษมาก
เนื้อหาของบทพระนิพนธ์เนี่ยจะสอดแทรก สาระของ ปรัชญาศาสนา ปรัชญาแนวกระแสพระราชดำริของพระองค์ท่านของพระบาทเจ้าอยู่หัว สอดแทรกหลักวิชาการสมัยใหม่ทางด้านการเกษตรทางด้านภูมิศาสตร์ทางด้านโหราศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ สอดแทรกอยู่ในในในหนังสือเล่มนี้หมดเลย เห็นว่าเป็นสหวิชาการ
ความหมายในการตีความบทพระราชนิพนธ์มีหลายระดับความลึกซึ้ง แต่ทว่าไม่ว่าในระดับใดล้วนก่อประโยชน์แก่สติปัญญาและการดำเนินชีวิตสำหรับผู้อ่านทั้งสิ้น
จากเราทำรูปนี้แล้วเนี่ยได้ทั้งความคิดได้ทั้งความรู้ที่พระองค์ท่านประทานให้หลายๆเรื่องนะที่เรา ลึกๆเนี่ยเราไม่รู้เท่าพระองค์ท่าน อันนี้ไม่ใช่ว่า เราจะไปจงใจสรรเสริญเยินยอพระองค์ท่านมาก จริงๆแล้วท่านมีพระวิชาสามารถ คิดลึกทรงคิดลึกกว่าเราเยอะมากมาย
พอได้อ่านหลายๆทบเข้าของ พระราชนิพนธ์พระมหาชนกเนี่ย ก็รู้สึกว่า ยากเป็นง่ายคือ รู้สึกว่า ความเพียรของเรามันค่อยๆสางค่อยๆแก้ไขค่อยๆ แก้ไขไอ้ปัญหาหรือว่าอะไรลงไปเรื่อยๆความชัดเจนของ ของความคิดก็ค่อยๆค่อยๆผุดขึ้นมา
ผ่านเวลาสองปีของงานเขียนรูปซึ่งมีการปรับแก้หลายครั้งตามพระราชวินิจฉัย ศิลปินทุกคนก็มาถึงที่สุดของงานแห่งความเพียร
ทรงชมให้สมเด็จพระเทพฟัง ในขณะที่ท่านดูงานเราท่านก็ทรง บอกว่านี่เขาทำได้ดีทำได้สวยอะไรเงี้ย มีความละเอียดละออดีอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นคำชมที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิริมงคลกับชีวิตเรามากเลยครับ
คือเป็นงานที่ท้าทายมากและ ทำให้ผมภาคภูมิใจอย่างที่สุดในชีวิตคือ คือได้ทำครั้งนี้แล้วก็ คือเท่ากับได้เป็น ช่างเขียนคุ้มค่าแล้ว
พระองค์ท่านคิดถึงแต่ประชาชนให้สั่งให้นางมณีเมขลาบอกว่าคำพูดของท่านเนี่ยความ ความดีความพูดความนึกคิดที่เกิดประโยชน์ของท่านนี้อย่าให้มันล่องลอย ละลายหายไปกับสายลมขอให้ไปตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาโพธิยาลัยนะฮะตอนหลังก็ตั้งเป็น ภูทะเลวิชาลัยนั่นนะฮะนะฮะคือว่านึกถึงปูที่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดดูก็แล้วกันว่าพระองค์ท่านนี่ท่าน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 คิดถึงพระประสงค์นิกรของท่านหรือความเจริญก้าวหน้าของประเทศท่านมากมายมากกว่าที่พระองค์ท่านจะเอาพระองค์รอดแต่พระองค์เดียว
บทที่สุดของพระชาดกเดิมนั้น พระมหาชนกทรงเห็นทุกข์แห่งไตรลักษณ์ คือทุกขัง อนิจจัง อนัตตา โดยอาศัยต้นมะม่วงเป็นสิ่งปลงสังเวช จึงสละราชสมบัติเสด็จออกผนวด
แต่ว่าบทพระนิพนธ์ใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่ได้จบแบบ ชาดกเดิมนะฮะเพราะว่าทรงต้องการให้เห็นว่า ผู้ที่ บรรลุโมกขธรรมแล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกบวช แต่หมายความว่าจะต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ยังค้างค้างอยู่เนี่ยให้เสร็จ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่า บทพระราชนิพนธ์นี้เนี่ยคือสะท้อนให้เห็นภาพของของพระองค์ท่าน อย่างชัดเจนว่าทรงทรงเป็นพรหมทรงมีเมตตากับประชาชน
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตอนที่วันแถลงข่าวนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น ยังไม่ได้ออกบวช จบนี้ไม่ได้ออกบวช ต้องต้องสร้างเมืองก่อน ต้องสร้างเมืองก่อนเมืองยังวุ่นวายอยู่ออกบวชไม่ได้ <laughs> อย่างนี้เลย
ทุกบุคคลจะเป็นพ่อค้าวานิชเกษตรกร กษัตริย์ หรือสมณะต้องทำหน้าที่ทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่นเราต้องหาทางฟื้นฟูต้นมะม่วงที่มีผล
เห็นว่าพระองค์ท่านเริ่มแปลงบทพระราชนิพนธ์จากชาดกเดิม พระองค์ทรงสอดใส่กระแสแนวแนวแนวคิดแนวพระราชดำริสอดแทรกไปนั้นมากมายเหมือนกับสอนประชาชนชี้ให้ประชาชนได้มองว่าขณะนี้บ้านเมืองเราหรือประเทศโลกเราเนี่ยเป็นอย่างไรกัน ถ้าคนเราเต็มไปด้วยความบอดใบ้เต็มไปเป็นเป็นเป็นเต็มไปด้วยผู้คนที่โลภโมโทสันเนี่ย บริโภคบริโภคแบบฟุ่มเฟือยบริโภคแบบทำลาย ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ มวลมนุษย์
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นจุดสำคัญว่าว่าทรงเห็นว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะที่จะเผยแพร่ไปให้ ทุกคนได้รู้คนที่ เรียกว่าหลงผิดหรือทำทำตัวผิดพลาดหรือว่าทำร้ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาเนี่ยจุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่ที่หักเหของของเรื่องที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยต่างจากพระมหาชนกเดิมโดยโดยสิ้นเชิงครับ
พระราชาผู้เป็นบัณฑิต ข้าพระองค์ยังมีสิทธิ์ที่ดีไว้ใจได้ และจะประดิษฐานปูทะเลมหาวิชาลัยได้แน่นอน มิถิลายังไม่สิ้นคนดี